ดพี่น้องมาคักแท้โอ้โหคนเอ๋ยนะไปซะมันแห้งละนี่ละเฮ็ดหลายจนเก็บจนมือถลอกมือหงิกคือว่าล่ะโอ้ยเก็บบ่หวาดบ่ไหวอีหลีพี่น้องเอ๋ยแขนอาละวาดแล้วมั้งเนี่ยอาจากอาจากนี่ไว้โอ้ยมาอยู่เอายากแท้ใหญ่แม่ใหญ่ข่อยสิเอาจังใดล่ะบัดนี้เจอหญ้าอย่างเงี้ยเอาได้แบบสมบูรณ์ก็เก่งมากแล้วค่ะทุกคนนึกว่าอยู่ไหนกันอยู่นู่นถ่ายรูปกัน Jack, du behöver måste hjälpa mig, jag är jättetrött. Jag är helt slut. พี่ต้องมาช่วยหนูนะพี่ต้องมาช่วยหนูนะ หนูไม่ไหวแล้ว Vad? Så. Du, du tror inte. Jag hör Ken skrika eller? Nej! Nämen!
Tänk andra sidan, vi har inte gått än.
Jo, vi, nej, men jag såg.
Har du gått redan?
Nej, du menar in?
Ja.
Nej, vi har inte gått in. Kolla den förresten.
Så. แป้งนั่งลงไม่ได้แล้วแม่แป้งปวดเข่าคลานเข่าไม่ได้นะปวดหัวเข่าคลานทั้งวันละ Så. อันนี้ไว้ให้เขากินเนี่ย Så. ว่ามันถึงว่าอันตรายนะคะ เพราะเด็กกับน้ำนี่ของคู่กันจริงๆเลย พอเขางองแงมานะคะเขาเจอน้ำปุ๊บเขาหยุดเลย เพราะเขาเขาจะเล่นนะคะเห็นไหม